สวัสดีครับ ผมนาย THANAT PHUMPRASERT รหัสนักศึกษา หนึ่งหกหกศูนย์เก้าศูนย์สี่สามศูนย์เก้า วันนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการต่อวงจรนะครับ DC Motor with แอล สอง เก้า สาม ดี นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับก็จะมี DC Motor นะครับ Power Supply นะครับ แล้วก็ Motor Driver นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการต่อนะครับ เราจะต่อ Power Supply นะครับ เข้าบอร์ดก่อนเลยนะครับ ขั้วบวกไปขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขั้วลบมาขั้วลบนะครับ แล้วก็นำ motor driver นะครับ เข้ามาไว้บนบอร์ดนะครับ เราจะต่ออขา power นะครับ power ที่หนึ่งนะครับ เข้าด้วยกันนะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ power หนึ่งกับ power สองต่อเข้าด้วยกันด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ต่อสาย power นะครับ เข้ากับแหล่งจ่ายขั้วบวกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาต่อกาวนะครับ โดยการต่อกาวเข้าด้วยกันทั้งสองฝั่งก่อนนะครับ แล้วก็ต่อกาวทั้งสองขาเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ต่อ กาวนะครับ เข้ากับแหล่งจ่ายขั้วลบครับ อ๋อ แล้วก็กาวฝั่งนี้นะครับ ก็ต้องต่อเข้าด้วยกันด้วย และหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเอ่อต่อ DC Motor นะครับ เข้ากับบอร์ดนะครับ โดยการต่อเข้าที่ Output นะครับ ของทั้งสองฝั่งนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการควบคุมขาของมอเตอร์นะครับ โดยการใช้ Input นะครับ ต่อเข้ากับแหล่งจ่ายขั้วบวกนะครับ ถ้าเราเสียบเข้ากับ Input ฝั่งนี้นะครับ มอเตอร์จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา แต่ว่าถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนทวนเอ้ย หมุนตามเข็มนาฬิกา แล้วก็เอ่อ motor driver ตัวนี้นะครับ สามารถต่อมอเตอร์ได้ถึงสองตัวเลยนะครับ ขอจบการ present แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ